สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้บ่าวตึงมาสมงัวตอนค่ำครับ ผสมพริกแดงนะครับเด้อ ผสมพริกแดงครับ เพิ่งผสมแล้วครับ ผสมแม่นี่นะครับ แม่ที่บ่าวตึงว่าขึ้นเมื่อเช้านี่ครับ ผสมให้เรียบร้อยครับ พริกแดงครับ ใครสนใจเอาไปเลี้ยงได้ครับ สมให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผสมพริกแดงครับ พ่อพันธุ์ดังครับ พริกแดงครับ ผสมแล้วมังหันนี่ครับ 42,500 ครับ กับลูกหนาๆ อ้วนๆ ครับ ใครสนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับแม่ครับ เดี๋ยวก็อ้วนครับพี่น้องครับ ราคาน่าซื้อน่าเลี้ยงครับ กับลูกหนาๆ ครับ พี่น้องครับ ใครสนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ หลังจากกินข้าวแลงข้าวงายแล้วครับ มีเวลาเบิ่งก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ โทรมาพูดคุยซื้อขายกันได้ครับ เปิดตลอด 24 ครับ บ่ต้องเกรงใจครับ โทรมาได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ใครสนใจครับ ผสมให้แล้วครับ พริกแดงครับ พ่อพันธุ์ดังพริกแดงครับ ผสมให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึงบาร์เบอร์ปทุมราชครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ เป็นงัวโบดครับ งัวโบดครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วสองโตครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นแล้วเด้อครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นครับ ไผสนใจครับ สิสมโตหรือผสมเทียม โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ งัวโคมนี่ครับ เปิดถืกๆ ครับพี่น้องครับ 42,500 ครับ 42,500 ครับ เพิ่นขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ครับ ฮ้องม่อๆ อยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากสมโตหรือสมเทียมโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ 42,500 ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นมสี่เต้า ขาบ่ทกบ่ถอนครับ งัวแม่นี่ครับ ท้ายสูง 120 24 ครับ ท้ายสูง 124 ครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วสองตัวครับ เบิ่งลูกตัวที่สองเพิ่นครับ เป็นลูกตัวแม่ครับ ลูกที่สองเป็นลูกเพศเมียครับนี่ครับ อายุ 4 เดือนครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นลูกเพศเมียหนาๆ เลยครับ แข้งขาใหญ่ๆ ครับ หนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ ลูกเพิ่นครับ เพิ่นครับ หาวแฮงครับ ลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นเป็นเพศดำแดงครับ เงาหางใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ งามครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นลัมปีสกินหายเรียบร้อยครับ รับประกันครับ รับรองว่าบ่ตายครับ เบิ่งครับ หนังหนาครับ ลูกตัวเมียครับ เป็นลูกตัวเมียครับ อายุ 4 เดือนครับ โอ้ หนาแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ ลูกเพิ่นครับ แต่ลูกก็พอแฮงนะครับ 42,500 เท่านั้นครับ งัวโคมนี่ครับ เป็นโคมแม่ลูกครับ เนื้อหนังดี บือลึงดีครับ ย่านๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ เชื่องๆครับงัวโคมนี่ครับ เป็นโคมแม่ลูกครับ 42,500 ครับ ไกลๆบ่าวตึงมีรถรับส่งครับ ให้ลูกดีอยู่ครับ ถือว่าให้ลูกดีครับแม่นี่ครับ ลูกเพิ่นอยากหยอกครับ โอ้ย ลูกหนาแฮงพี่น้อง ลูกหนาแฮงครับ กับราคานี่ครับ 42,500 ครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับลูกครับ โอ้ย เป็นตาเอาแฮงครับลูกเพิ่น อยากหยอกครับ อยากหยอกครับ งัวโคมนี่ครับ รับประกันครับ ถกถอนบ่มีครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นแล้วครับ พี่น้องอยากผสมโตหรือผสมเทียมโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ขึ้นแล้วครับ ฮ้องม่อๆแล้วครับ เป็นโอกาสดีของพี่น้องแล้วครับ พี่น้องครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงได้ครับ รับประกันถกถอนบ่มีครับ ส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 28 ธันวาคมครับพี่น้องครับ โคมแม่ลูกครับ งัวยังสดๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับ บ่ทันเฒ่าครับ ลูกสองโตครับพี่น้องครับ สนใจครับ สนใจครับ โทรมาด่วนครับ งัวโคมเหลือโคมสุดท้ายครับ มื้อนี้ครับ 42,500 ครับ ไกลๆมีรถรับส่งครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นแฮงนะครับ พี่น้องอยากผสมเทียมหรือผสมโตครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ผสมเทียมรอเป็นมื้ออื่นเช้าครับ ผสมโตคือผสมมื้อนี้ได้เลยครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวโคมแม่ลูกครับ เหลือโคมสุดท้ายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ 42,500 ครับ ราคาเบาๆครับ งัวแม่ลูกตัวนี้ครับ เชื่องๆครับ ที่สำคัญลูกเพิ่นหนาแฮงครับ อุ้ย เบิ่งครับ หนังหนาครับ ตาหลังกว้างครับ งัวตัวนี้ครับ สมบูรณ์ดีครับ อยากจอครับ สมบูรณ์ดีครับ อายุ 4 เดือน 3 เดือนครับ ลูกเพิ่นครับ มื้อนี้แม่เพิ่นขึ้นแฮงครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ บ่าวตึงสิฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้แม่เพิ่นนำครับ แถมผสมฟรีให้อีกครับ สนใจติดต่อครับ ส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับ รับประกันครับ งัวตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ด่วนนะครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ สวัสดีครับ